โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วนะอยู่ไหมครับเอาชีวิตรอดนะครับซึ่งวันนี้เราก็มาขุดเอ่อ obsidian นะครับก็ pickaxe ใกล้พังแล้วนะครับก็เลยเลิกขุดก็ขุดได้ประมาณเท่านี้แหละเนาะก็ขุดคือหนึ่งที่นะครับยาวมาถึงตรงนี้ แล้วก็ขุดตรงนี้ด้วยนะครับอีกที่หนึ่งแม่งโอ้โหกูกูจะนั่งขุดได้ ไอ้บ้าเอ้ยตรงนี้ก็ ดูตรงนี้ดิแต่ก่อนตรงนี้จะมีลาวานะเออแล้วเราก็ขุดไปหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นทางขุดไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลาวาตรงที่เรามาขุดอ่ะ เออนะครับใครที่ ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วตรงนี้จะเต็มไปด้วยลาวา อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่กลับบ้านใช่ไหมวะนี่ไงตรงเนี้ยตรงตรงกลับบ้าน โอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันไปซ่อม pickaxe ก่อน เราจะไม่ให้ปล่อยให้ pickaxe ของเราพังเด็ดขาด มันอุตส่าห์บวกอย่างดีมันจะพังไปง่ายๆได้ยังไง Oh my god ไปกลับขึ้นไปบวกก่อนเร็ว อันนี้ผมไอ้นี่หลายรอบแล้วเนี่ย เมื่อกี้ pickaxe ไอ้นั่นก็พังไปนะครับ pickaxe เอ่อหินนะครับผมก็พังไปด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิ pickaxe เพชรอีกหนึ่งอันก็พังไปด้วยนะครับไม่ได้พังเพราะขุด obsidian นะผม พังเพราะไปขุดทางเมื่อกี้ที่ผมบอกอะเออที่มันเป็นทางยาวๆนะพังเพราะนั้นแหละ ไอเจเตอร์โครามาสอุตส่าห์ได้เพชรมาสามเม็ดก็ต้องพังไปซะแล้ว แม่ตอนนี้เราเก็บ obsidian มาได้ทั้งหมดเท่านี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะน้อย เนาะก็ไม่น่าจะพอสำหรับการทำเอ่อที่ปั๊ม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 หาอะไรวะปั๊มปั๊มปั๊มเพชรปั๊มทองเออปั๊มทอง อืมแต่เราไม่ได้สนใจตรงที่ทองเนี่ยเราสนใจตรงที่เลเวลเว้ย เออเราต้องการเลเวลที่ไปปราบมังกรน้อย มังกรน้อยเอ่อ อะไรดีอะโอ้โหตั้งฉายาให้มันคิดก่อน เอ้มังกรน้อยเรียกมังกรน้อยอะไรดีวะ มังกรน้อยสอยซิกแซกนี่เป็นไงโอ้โหที่ไม่เข้ากันแบบไม่เข้าไม่ไม่ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวชื่อนี้ไม่แจ่มนะ <laughs> ชื่อนี้ ชื่อนี้ไม่แจ่มต้องชื่อใหม่ อืมเออช่างมันแล้วกันค่อยคิดแล้วกัน เออค่อยคิดแล้วกันเอออย่าคิดมากเลยกูปวดหัวเออเอานี่มาเก็บกันมา obsidian obsidian ของจ้าเอาไว้ตรงไหนดีเอา obsidian ไปเก็บไว้ในห้องเก็บของก่อนก็ได้วะ อ่ะไปเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้ ห้องนี้ก็เหลือหีบที่ว่างไว้เติมนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเหลือไว้ทำไมเยอะแยะ เออเนาะอ่ะขุดมามีปัญญาขุดเท่านี้แหละ ว่าจะขุดหนึ่งหีบใหญ่ก็ขี้เกียจ ไป ขึ้นไปต่อ ตรงนี้ เดี๋ยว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 ไปเก็บผลผลิตก่อน เดี๋ยวเขาไปนั่งเก็บข้าวก่อน you know ข้าวเราเริ่มโตกันแล้วโอ้โหข้าวนี้โตสวยงามสวยงาม อ่ะทุบข้าวก่อนมานะ ข้าวโคตรเยอะเลย โคตรสะใจอ่ะพูดตรงๆนะมันสะใจจริงๆนะเวลาทุบข้าวโอ้โหดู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 โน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  เท่าไหร่วะเนี่ยกูอย่างกับคนบ้าเลย อ่ะเดี๋ยวเอาไอ้นี่มาเก็บเรียงๆกันก่อนปั๊บ ปั๊บโอเคเก็บมา โอ้เศษข้าวเยอะมาก อ่ะเก็บมาเก็บมา ข้าวพวกนี้เดี๋ยวเราเอาไป ต่อยอดจากไก่ครับผมเราจะไปต่อยอดไก่ของเราเพราะว่าไก่ของเรามันก็ มีจำนวนน้อยมันผลิตไข่ไม่ทันครับผมไข่มันต้องการเยอะกว่านี้ เออนะโอ้ต้นต้นนี้ทำไมมึงไม่โตเนี่ย เพื่อนเขาโตกันหมดแล้วมึงไม่โตอยู่ต้นเดียว อีบ้าเอ้ย นะขุดไป โอ้โหจุ๊อะเติบอะเติบเรียบร้อยเก็บมา แม่ข้าวของเขานี่เยอะจริงๆเว้ยเฮ้ย แล้วก็นั่งปลูกเนี่ยแหละมันขี้เกียจปัญหาตรงนั่งปลูกนี่แหละ ต้องมานั่งปลูกข้าว เออนะครับผมก็ เอางี้ไหม ช่วยคอมเมนต์บอกให้หน่อยดิคือผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะแต่ว่าผมแค่ไม่ตอบแค่นั้นเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า บางทีคอมเมนต์มันมีซ้ำอ่ะเออก็เลยไม่อยากจะตอบเท่าไหร่คือเราบอกไปแล้วก็ถามอีกอีกรอบอะอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ค่อยอ่านเออไม่ใช่ดิไม่ค่อยตอบคอมเมนต์นะครับผมก็เลยต้องขอประทานโทษด้วยนะครับแต่อ่านคอมเมนต์อ่านนะตอนประมาณ สองสาม ทุ่มเนี่ยจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ละ อืมว่ามีคนมาคอมเมนต์อะไรบ้างอย่างเงี้ยไอ้กากไอ้ควายกูเห็นประจำครับผมอันเนี้ย ไอ้กากเอ่อบักเวฟอะไรประมาณนี้ก็เห็นเห็นประจำไอ้พวกคำด่าเนี่ยกูก็ไม่ได้สน <laughs> ก็ไม่ได้สนอะไรนะก็คืออยากจะถามว่าทำไม คนดูมินิเกมผมอะแม่งคนดูเยอะมากนะทั้งๆที่ผมเล่นกากเว้ย <laughs> เออผมไม่เข้าใจผมก็ได้ไปโพสต์ถามใน Facebook ทุกคนบอกว่าดูแล้วมันเพลินดีอะแล้วก็สนุกดีแต่ผมก็ ล่ะ เห็นบอกว่ากากไม่ใช่ล่ะแต่ทำไมคนดูเยอะเออผมก็งงไงเออผมก็เลยจะถามว่า ชอบมินิเกมตรงไหนนะครับของผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปบอกให้หน่อยเดี๋ยวไปนั่งอ่าน เออเดี๋ยวไปนั่งอ่านทีหลัง <laughs> อ่านแน่นอนละน้องเอ้ยพี่ไม่มีแบบหนีไปไม่อ่านหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงขอขึ้นไปก่อน ข้าวตรงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเลยนี่แหละ นะ งั้นก็ทิ้งไปเลยแล้วกัน ไปเหลือไว้สัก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 หน่อยสักหน่อยสักสามสิบ สามสิบสองอันแล้วกันไปเดี๋ยวเราเอาไป เอ่อให้ไก่กินดีกว่าครับไก่มันน่าจะหิวกันแล้ว น้องไก่เจอ เดี๋ยวข้าวกำลังมา ข้าวกำลังจะเข้าเครื่อง ฟับฟับแม่เครื่องนี้เจ๋งเจ๋งเลยเจ๋งแจ๋วเลย มาหาไก่กันหน่อยเถอะเนี่ยมันออกกันมายัง ออกมาทำไม ฮะมายืนขอบขอบทำไมฮะ ไปยืนข้างในสิจะมายืนกันอะไรขอบขอบแล้ว โอ้โหยไอตัวนี้ด้วยไอตัวนี้อะไรมายืนอะไรตรงนี้แล้ว เออเนี่ยขนาดไก่เนี่ยเขายังไม่ออกกันเลย เออเดี๋ยว มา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 ไก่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 เร็วไก่ไก่ไก่มาเร็ว <laughs> ไก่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 เอากิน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 โอ้โห อ่ะ ทิ้งเลยครับทีนี้ไก่ไข่ไก่เราทิ้งไป โอเคอ่ะเก็บเก็บเลเวล แค่นี้แหละเนาะให้มัน เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันนะครับว่าไอ้รถรางเนี่ยมันสามารถเก็บไข่ไปได้เยอะแค่ไหนแล้ว นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหการพัฒนาของรถราง ไม่ต้องเสียอะไรเยอะเสียแค่ทองเยอะแค่นั้นเองแต่ไม่ต้องเสียเหล็กเยอะนะครับผมก็เอาไว้เก็บ เอ่อผลผลิตของเราได้ง่ายๆชิวๆแม่จำแมวซะนิ่งจะไรเนอซะนิ่งกันไรสักไกลเลย อ่ะตรงนี้นะครับผมเราจะทำเป็นอ่าอะไรนะ ไอ้ที่ปั๊มทองกันอ่า ที่ปั๊มทองซึ่งเดี๋ยวเราขอไปนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเช้ามาเราไปนั่งทำที่ปั๊มทองกันนะครับ ขอนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีงานใหญ่เอ่อในการทำ ประตูนรกหลายๆบานนะครับ โอเค แต่มันต้องใช้ไม้ในการสร้างด้วยเดี๋ยวประเด็นมันต้องใช้เยอะด้วยครับ อืมเดี๋ยว pickaxe นี้เก็บโอ้ pickaxe จะพังแล้วขอซ่อมก่อนได้ไหม ฮ่า pickaxe จะพังแล้วขอซ่อมก่อนอยู่ไหนวะ เพชรอย่าบอกนะเพชรหมดเฮ้ยเพชรอย่าเพิ่งหมดเซ เหลือไว้หน่อยนึงก็ยังดี โอเคหนึ่งสาม ปั๊บปึ๊บ ปึ๊บอ้าวชิบหายโอเคเรียบร้อย ขอซ่อมก่อนนะครับ โอ้โหเลเวลหายไปห้าเว้ยเฮ้ย อ่ะซ่อมมาแล้วไม่ไม่เหมือนเดิม ไปกลับไปกลับไปทำกัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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  obsidian obsidian อยู่ตรงนี้เรามาเก็บไว้ตรงนี้ใช่ไหม จำได้โอ้โหจำไม่ได้ก็ตายห่าเลยชิบ้า เดี๋ยวเราจะทำประมาณสักเอ่อชั้นสองชั้นชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะพอนะ obsidian อ่ะ คือเรามี obsidian จำนวนน้อยอ่ะเราไม่น่าจะทำแล้วมันไม่น่าจะพอถูกป่ะเออผมก็เลยว่าเออมันไม่น่าจะพอหรอกมั้งอะไรประมาณเนี้ย นะครับก็ต้องเดี๋ยวรอรอดูก่อน ขอขุดดินตรงนี้ไปด้วย เอาไว้ดินเอาเอาดินไว้ไปต่อ เออกลัวมันแบบขึ้นไปที่สูงแล้วมันต่อลงมาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะทำห่างจากขอบนะครับประมาณห้าบล็อกนั่นเองนะครับ ตรงนี้แล้วกันประมาณสี่บล็อกโอเค สี่บล็อกสี่บล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย อืม มันน่าจะไม่ค่อยใหญ่นะตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางผิดวางผิด โอเคอะ ไม่ใหญ่ไม่เป็นไรอะ โอเคประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ต่อขึ้นมาอีกประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็วางเลยปึ๊บ อ่าแล้วก็ตีกรอบก่อนทีนี้ ตีกรอบด้วย obsidian นะครับผม ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อนเนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆตีมา อย่าตีเลยตรงนี้ล่ะใจะเย็นโอเคพอดี อ่ะโค้ง ทีนี้ก็โค้ง ป๊าบป๊าบค่อยๆค่อยๆนะ ค่อยๆนะค่อยๆนะอย่ารีบร้อนนะ เราก็น่าจะทำไอ ประตูนรกนี้ไม่ต้องทำใหญ่ก็ได้มั้งเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการเลเวลอะไรเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปปั๊มเลเวลตรง Enderman แทนนะครับเพราะว่าเลเวลตรง Enderman ค่อนข้างที่จะได้เยอะกว่า ผมว่ามันน่าจะปั๊มได้เร็วกว่าของ ประตูนรกมากเลยนะ แต่ประตูนรกมันสามารถยืน เอ เอฟ เค ได้ไง ตรงนั้นก็ เอ เอฟ เค ได้ครับ แต่มันจะเสียเวลาฟันนี่ดิ ใช่ไหม ถ้าเราไม่ฟันมันก็ไม่ได้เลเวล นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปปั๊มที่ เราจะเอาตรงนี้เป็นที่เก็บเวลเริ่มเริ่มต้นก่อน เออ แล้วที่เหลือค่อยไปทำที่โลกนั้นแทนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำประตูนรกเนี่ยขนาดประมาณ ไหนดี อืม ชิบหายแล้ว ลืม ลืมคิด เอาแล้วไง ลืมคิด เอาประมาณนี้แล้วกันอะ ประมาณขอบขอบตรงนี้ไม่ต้องทำหรอก เออ ขอบขอบตรงนี้ไม่ต้องทำ เราจะทำเฉพาะข้าง ข้างข้างความยาวเราจะทำ อ่ะ เดี๋ยวมานับบล็อกก่อนนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นมันจะมีบล็อกอยู่ตรงกลางบล็อกหนึ่ง แล้วเราก็ต้องหาใช่ไหม ตรงนี้ป่ะเนี่ย ตรงกลางป่ะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าละ เท่าห้าป่าวะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเค พอดีครับผม ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ตกตัดเชื่อมต่อ โอเค ไป ขึ้นไปข้างบน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าพอเนาะ เออ ไม่ต้องไปสูงหรอกเนาะ เก้าก็พอละ ความสูงก็ต่อขึ้นมาอีกเก้านะครับ สูงไหมอ่ะ สูงนะ สูงนะ โอ๊ย เจ็บเลย นะ ขอกินข้าวก่อน ยำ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  โอ้ย อร่อย อ่ะ เดี๋ยวต่อขึ้นไปอีกต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ เดี๋ยวจะ ขึ้นมาอีกบล็อก โอเค แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กับพวกดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเราจะเคลียร์ดินตรงนี้ไปเลยวะ เออ เดี๋ยวมันเกะกะทีหลังอะ ที่เกียจขึ้นมา มันตีไม่ถึงด้วยชิบหายแล้ว มาไปตรงนี้ ป๊าบ ปึ๊บ โอเค แล้วขึ้นมา แล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้งไป โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็มาต่อต่อ <laughs> มาต่อต่อ เออ มาต่อต่อ ต่อไป ให้มันสุดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำสักสองชั้นไหมวันนี้ น่าจะพอนะ สองชั้น ผมอยากทำทั้งหมดสี่ชั้นน่ะ เออ เอ้ย จะโอ้ยชิบหาย เดียว เอ้า โอ้ย เดียว เดี๋ยว เดี๋ยว วางผิด ขอขุดใหม่ก่อน บ้าเอ้ย อ่ะ เก็บมา จะมาวางพงวางผิดอะไรเหรอ ไปขุดต่อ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  กลัวเสียวตกจังเลย บรรยากาศกลัวเหมือนมันจะตกจังเลยนะ มันจะตกวะเนี่ย อย่า อย่าตกเลยนะ ขอร้อง เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำชั้น หรือว่าเราจะทำ ผมอยากทำแค่ สี่ชั้น สักสี่ชั้น จะเป็นไรเปล่าวะ มันจะเสียเวลาหรือเปล่า ไม่รู้นะ กลัว obsidian นะครับ มันไม่พอ เออ กลัวตรงเนี้ย ตรง obsidian นี่แหละ แป๊บนึง ขอไปยืนวัดตรงนี้ก่อนดิ ตรงนี้มันตรงกันป่าวะ นี่เหรอ ตรงกันปะเนี่ย สร้างตรงกันไหมเนี่ยมึงไม่ใช่มึงสร้างมั่วนะเว็บ ไม่ใช่มึงสร้างมั่วนะเว็บนะ ตรงดิเอ้ยตรงดิ หรือเปล่าตรงดิมันต้องตรงดิเออไม่ตรงได้ไงหรอ เอ้ยจะวางผิดคลิกขวาผิด เดี๋ยว อีกอีกบล็อกใช่ไหม ถ้าวางไปแล้วผิดนี่ชิบหายเลยนะมึงทุบยาวเลยนะ ใจเย็นโอเคถูกต้องครับผมมาถูกทางแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะอย่าจะอย่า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 ตกอย่าตก ใครที่อยากจะให้เล่นอะไรก็สามารถแนะนำมาด้านล่างคลิปเลยนะ เออนะครับส่วนมินิเกมก็จะออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้ รู้นะครับผมว่าอยากให้เล่นมินิเกมรู้รู้รู้ เออนะครับก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามินิเกมก็รู้อยู่นะว่าทุกคนอยากให้เล่นนะครับก็เดี๋ยวจะเล่นให้ ดูเรื่อยๆนั่นแหละมินิเกมนะครับไม่ต้องแบบมา เม้นก็ได้ <laughs> เออแบบว่าพี่เว็บครับไปเล่นเกมนี้สิครับผมสนุกนะพี่พี่เว็บครับเล่นเกมนี้สิครับสนุกนะพี่อันนี้ก็ได้ครับผมเหมือนกันเหมือนกัน หรือว่าใครที่อายุเยอะกว่าผมก็เรียกน้องน้องน้องเวฟก็มีพี่คนหนึ่งเขาเรียกเหมือนกัน น้องเวฟน้องเวฟมันรู้สึกยังไงวะ <laughs> มันรู้สึก ไอ้คนอย่างเรามันไม่ควรจะมีใครมาเรียกน้องอ่ะเออน่าจะเฮ้ยมึงอะไรประมาณนี้มันน่าจะแบบเขาพูดสุภาพกับเรามาก แม่คนสารเลวอย่างเรามันไม่น่าจะมีนะแต่ว่าคุณพี่มาก ที่เรียกกันอย่างนี้นะครับก็ตามนั้นโอเคเดี๋ยว อันนี้ต่อมาปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำชั้นในอีกชั้นหนึ่ง เออชั้นในแล้วก็แค่นี้ละมั้ง เดี๋ยวเราทำชั้นนอกให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปทำชั้นในทีหลัง เออชั้นนอกนี่เดี๋ยว part นี้เราทำแค่สองชั้นชั้นนี้ก็พอละเดี๋ยวเราเข้าไปทำชั้นในกันต่อ เออน่าจะโอ้โหกูเสียวตกเหลือเกิน ตกไปนี่หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีเลยนะฮะ ปุ๊บโอเคเรียบร้อยโอ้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 ยจุ๊บปึ๊ดโอเค ตกมาด้วยการเสียเลือด อึ๊บ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งล่วงนะเฮ้ย ใจเย็นเย็น อย่า โดดไม่ถึงอีกแก อย่าเพิ่งล่วง ปั๊บปั๊บโอเคเรียบร้อยอันนี้ก็ทุบไป ตรงนี้ด้วย มีไหมด้านข้าง เดี๋ยวขอเอียงเอียงดูหน่อย อ่าโอเคครับเราก็จะทำตรงนี้ มันต้องใช้ไม้ด้วยนะไม้มาทำไอ้แผ่นแผ่นพับอ่ะเออมันต้องใช้ไม้ในทำทำแผ่นพับด้วยว่ะ เดี๋ยวเราจะตัดป่านี้ทั้งป่าเลยแล้วกัน <laughs> ตัดป่านี้เนี่ยผมทั้งป่าเลยเออเดี๋ยวเราจะมาทำแผ่นพับกันเขาเรียกว่าอะไรวะแผ่นพับเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะเออช่างมันเถอะเนาะโอ้จะจะโอ้ย โอ้โหบ้าเอ้ย เมื่อกี้เมาส์เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเกมผมรู้สึกนึงมันเหมือนมันไม่ไม่ลื่นวะ เดี๋ยวรู้สึกเหมือน มันลื่นเกินไป โอ้โหบ้าเอ้ย ล่วงซะสูงเชียว สองชั้นนะครับผม เราทุบออกก่อน อ่าทุบออกก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของอย่าเพิ่งแรงสิเฮ้ย หนึ่งสอง หนึ่งสอง ตรงนี้ อ่ะตรงนี้นะครับผมก็จะทำเป็นชั้นใน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยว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 เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวหัวกูชนอะไร หัวชนอะไร โอเค เหมือนมันจะขุดเร็วไปแล้วมันบั๊ก นี่นะเพราะว่าเราจะต้องวางแผ่นไอ้นี่ไว้สองอันตรงนี้นะครับผมมันก็จะชนกันนะฮะถ้าเราเอาแบบติดติดกันอ่ะเออถ้าเราวางติดกันมันจะชน โอเคผมก็สอนไปหลายรอบแล้วแหละการทำที่ปั๊ม ไอ้ปั๊มทองเนี่ยนะก็โอเควางไปเรื่อยๆชิวๆทำกรอบในก่อนแล้วค่อยไปทำกรอบนอกไม่ใช่ดิทำกรอบในก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำชั้นสองชั้นสามชั้นสี่พูดผิดชั้นสามแล้วก็ชั้นสี่ เออทำชั้นนี้พวกเท่าโอ้โหแค่เท่านี้ก็จะหมดแล้วดูดิ แม่ไปขุดตั้งนานหลายชั่วโมงมึงหมดภายใน ยี่สิบนาทีอีบ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงประมาณยี่สิบนาทีสิบหกนาทีเนี่ยตอนนี้นะ มันหมดไปเร็วหรือเปล่า อ่ะค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งวางเลยนะวางเลยขี้เกียจทุบ จุ๊บอันนั้นแน่เกือบไปแล้ว อ่าค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้น ค่อยๆเรียงเรียงไปนะใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆหูว่าอย่าฝ่าไปหลายอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็จะเป็นชั้นสองเนาะ จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวนะต่อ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 ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหชิบหายแล้วไง เอ๊ะทำไมผมชอบตอบผิดตลอดเลยวะ ฮะขอไม่ตอบผิดสักนิดอ้อยได้ไหมเนี่ย เนี่ยลงมายังจะเจ็บอีก แง่นะครับผมโอ้โหบรรยากาศดีด้วยฝนตก อีบ้าเอ้ยมึงจะตกมาทำไมเนี่ย โอ้โหยังจะมีหน้ามาฝนตกอีก แหม บรรยากาศฝนตกโอ้โหทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็น อีบ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆวางปึ๊บปึ๊บ เต็มยังเอาตรงนี้โดด เจ็บอีกรอบ ช่างมันแล้วกันอ่าเราเพื่อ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 เลเวลของเราเดี๋ยวเราจะไปบุกไอ้พวกมังกรให้ได้ เออถ้าเราไม่มีชุดแบบเต็มชุดเลยเดี๋ยวมันจะเหมือนเหมือนเหมือนซีซั่นที่แล้วครับผมสู้กับมังกรเกือบตาย <laughs> เออสู้กับมังกรโอ้โหไม่เกือบตายตายหลายรอบเลยแหละ สู้กับมังกรอ่ะโอ้โหแพ้หลายรอบมาก มังกรโอ้เก่งสุดๆไปเลย กว่าจะพังไอ้ที่ฮิวมันได้ก็ ตายไปกี่รอบแล้วไม่รู้เออมังกรโหดมากเลยมันไม่ได้โหดหรอกมังกร ไอ Enderman ครับมันโหดใน โลกมังกรอ่ะ มันมันมันโหดเกินอ่ะเข้าใจปะเหมือนมันเก่งขึ้นอ่ะ โอ้โหตบแต่ละทีนี่หน้าสั่น นี่บ้าเลยอยู่ข้างล่างลงไปทำข้างล่างก่อนโดดมาโคตรเจ็บเลย ลงไป โอเคตรงนี้เสาเสาเสา ทำเป็นเสาตรงนี้ยังไม่มีเสาแหละ เดี๋ยวไปเพิ่มเสาตรงนี้ก่อน ปั๊บมันต้องมีที่กั้นครับให้มันเหมือนแบบมีหลายบาน ชับชับโอเคเรียบร้อย เหนือซอมบี้โอ้โหตกใจ อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับก็ เดี๋ยวผมขอนั่งทำชั้น ชั้นสามชั้นชั้นสามเพิ่มด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมบ๊ายบายไปแล้วฮะ เหมือนมันมองไม่ค่อยเห็นเลย obsidian obsidian กับท้องฟ้านี่มันเหมือนสีเดียวกันเลยแม่แทบจะ wind walk เข้าไปแล้วอีบ้าเอ้ย